ลีน่าจังเดือดปมสมรักและสาว สิบเจ็ด พร้อมแนะนำฝ่ายชายให้ทำแบบนี้ จากประเด็นร้อนแรงสมรักษ์ คำสิงห์และสาว สิบเจ็ด ทางด้านลีน่าจังได้ให้สัมภาษณ์เปิดใจบอกว่า ถ้าลูกเป็นคนดีเด็กเรียนไปเที่ยวผับทำไม ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน ถ้าหากว่าเป็นเด็กดีเด็กเรียน เขาไม่ไปเที่ยวผับเพราะว่าเป็นที่อโคจร สมรักก็เมาแล้วบอกว่าต้องไปร้องชาดา ไปร้องทำไม เป็นเพียงขี้เมาคนหนึ่ง ไม่ใช่พวกมาเฟีย ชาดาอนุทิน เขาตั้งขึ้นมาเพื่อปราบมาเฟีย ไม่ได้ปราบขี้เมา สมรักไม่ได้ฆ่าใคร โลกนี้ยุค ห้าจี หกจี เด็กสมัยนี้เสพโซเชียลทุกอย่าง และถ้าใครมาพูดว่าเด็กดีดูพฤติกรรมด้วย ส่วนถึงเขาจะเป็นเด็กสมยอมสมรัก แต่เด็กสาวคนนี้ก็ยังเป็นผู้เยาว์ แนะนำสมรักไปเจรจากับผู้ปกครองเขา ชดใช้ค่าเสียหาย แลกกับการถอนแจ้งความเรื่องจะได้จบ แต่ถ้าไม่มีเงินเชื่อว่าน้องเบสช่วยพ่อแน่นอน ถ้าสมรักฟังอยู่ขอให้เชื่อ อย่าให้อะไรบานปลายไปคุยกับครอบครัว และชดใช้ค่าเสียหายเขาไป